สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธที่ 15 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 มาเจอกันกับคุณ Kru Fern อีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้ Kru Fern ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ก็คือเรื่องพุทธสาวก ชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ เด็กๆ วันนี้ Kru Fern ก็จะให้น้องๆนะคะ มาเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของชาดกนะคะ หัวข้อต่อจากพุทธสาวกนะคะ ซึ่งเรื่องพุทธสาวก Kru Fern เคยอธิบาย แล้วก็ให้น้องๆทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ในคาบก่อนหน้านี้ ส่วนในวันนี้นะคะที่เด็กๆจะมาเรียนรู้กัน นั่นก็คือในเรื่องของชาดกนั่นเองค่ะ ซึ่งชาดกคืออะไร เดี๋ยว Kru Fern จะมาอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ชาดกก็คือเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยยังคงเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะคะ ซึ่งชาดกที่ Kru Fern จะให้เด็กๆเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เรื่อง 2 ชาดกด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของวรุณชาดกนะคะ ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านนะคะ ซึ่งในเรื่องของวรุณชาดกนะคะ ก็จะพูดถึงนะคะ ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านคนหนึ่งนะคะ ที่ ได้ไป เป็นศิษย์ของอาจารย์นะคะ ซึ่งมีลูกศิษย์เนี่ยนะคะอยู่หลายคนนะคะ ในสำนักนี้แล้วในวันหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ได้สั่งให้ลูกศิษย์นะคะ ไปหาฟืนมาคนละ1มัด เพื่อไว้ใช้ในการหุงอาหารนะคะ แล้วในจำนวนศิษย์นี้เนี่ยคะก็จะมีอยู่1คนนะคะ ที่เป็นคนที่มีนิสัยเกียจคร้านนะคะพอไปถึงชายป่านะคะ เพื่อนๆก็ต่างแยกย้ายกันไปเก็บฟืน แต่ชายหนุ่มคนนี้นะคะ เกียจคร้านเห็นต้นไม้นะคะ ต้นหนึ่งมีร่มเงาร่มเย็นสบาย ก็เลยเอนตัวนอนหลับไปนะคะ โดยที่ไม่คิดเลยว่า เพื่อนจะหาฟืนไปถึงไหนกันแล้วนะคะ คิดอีกว่าไม่เห็นจะต้องรีบร้อนเลย เวลายังเหลืออีกตั้งเยอะ ฟืนแถวนี้ก็หาไม่ยากด้วยนะคะ เมื่อเพื่อนคนอื่นๆนะคะ เก็บฟืนได้แล้วก็หาฟืนนะคะ เดินไป และ ไปปลุกเขานะคะ ให้ตื่นขึ้น เขาก็เลยตกใจนะคะ จากนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นอย่างงัวเงียเลยนะคะ แล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นกุ่มนะคะ แล้วก็ไปจับได้กิ่งไม้สด จากนั้นเขาทำยังไงรู้ไหมคะ กิ่งนั้นมันเหนียวนะคะ มันเหนียว ลง หัก เพราะผู้ชายคนนั้นนะคะนึกว่าเป็นกิ่งไม้แห้งแต่กิ่งไม้สดนั้นนะคะเมื่อปลายหัก กิ่งมันก็เลยดีดไปถูกตาข้างหนึ่งของเขานะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับความเจ็บปวด แล้วเขาก็รวบรวมฟืนที่เขาหามาได้นะคะแล้วก็รีบตามเพื่อนกลับสำนักของอาจารย์ไป แต่พอมาในวันรุ่งเช้านะคะ ก็มีอาจารย์นะคะให้หญิงคนรับใช้อะค่ะทำอาหารตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะเพื่อที่จะ เดินทางไปยังเมืองนะคะต่างเมือง แต่บังเอิญผู้หญิงรับใช้คนนี้นะคะ ก็ได้ ไปนำฟืนที่เป็นกิ่งไม้สดจากชายหนุ่มผู้เกียจคร้านเมื่อกี้นะคะมาใช้ก่อไฟ แล้วพยายามเท่าไหร่ไฟก็ไม่ติดนะคะลูกศิษย์ก็เลยนำเรื่องนะคะ ทั้งหมดไปเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เลย กล่าวสอนลูกศิษย์ทั้งหมดว่าคนที่เกียจคร้านนะคะ และขาดสติปัญญาจะไม่รู้จักพิจารณาเลยนะคะว่าสิ่งใดที่ควรทำก่อนสิ่งใดที่ควรทำทีหลัง คนผู้นั้นก็จะเดือดร้อนภายในภาคหลังนะคะอันนี้ Kru Fern ก็จะ นำเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะมาให้นักเรียนฟังแต่เดี๋ยว Kru Fern จะมีเป็นคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับชาดกเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ทั้งหมดนี่ก็เป็นบทเรียนของวันนี้ ใครมีอะไรสงสัยจะถามไหม ถ้าไม่มี วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน วันนี้เป็นเวรของพวกเราต้องไปหาฟืนในป่า พวกเรารีบไปกันเถอะ จะได้รีบกลับมาก่อนฟ้ามืด เจ้าน่ะก็มากับพวกเราด้วย เดี๋ยวเราแยกย้ายกันตรงนี้นะ อีกสักชั่วยามเราค่อยมาเจอกัน เฮ้ยเมื่อคืนหมาหอนทั้งคืนเลยอ่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลย เอ๊ะ นี่มันต้นกุ่มแห้งนี่ ยืนต้นตายแล้วมั้งเนี่ย ต้นใหญ่ชะมัดเลย นึกอะไรดีๆออกแล้ว เดี๋ยวเรานอนเอาแรงใต้ต้นไม้นี่แหละ ใกล้ๆเวลาค่อยปีนขึ้นไปเก็บกิ่งไม้ก็แล้วกัน <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย
เอ้า เจ้าคนขี้เกียจนี่ เขาให้มาเก็บกิ่งไม้ไปทำฟืน ดันมาแอบหลับซะอีกแล้ว เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น อ้าว จะกลับกันแล้วเหรอ อืม รีบๆเก็บฟืนแล้วรีบตามมาล่ะ โอ้ย ต้องปีนสินะ โอ้ย ไม้ทิ่มตา กลับกันมาแล้วหรือ เมื่อกลางวันมีผู้ใหญ่บ้านจากตำบลโน้น มานิมนต์พวกเราไปสวดมนต์พรุ่งนี้ เราต้องออกจากที่นี่แต่เช้า ยังไงพรุ่งนี้เช้าก็ให้คนหุงหาอาหารไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ไปหิวกันกลางทาง พี่ พี่ รีบลุกไปก่อไฟหุงข้าวต้มก่อนเถอะ เดี๋ยวพวกเราจะไปไม่ทัน
เจ้าค่ะ เอ๊ะ นี่มันไม้สดนี่นา
พี่ สายแล้วนะ ยังไม่ก่อไฟอีกเหรอ
ก่อตั้งแต่เช้ามืดแล้วเจ้าค่ะ แต่ว่าไม่รู้ใครไปเอาไม้สดมากองรวมกับฟืน ตอนนั้นมันมืดๆ อีฉันก็ไม่ทันได้ดู ก็เลยจุดไฟยังไงก็ไม่ติดอยู่เนี่ยเจ้าค่ะ
นี่สายป่านนี้แล้วพวกเจ้ายังไม่ไปกันอีกหรือ คงจะไปไม่ทันแล้วล่ะขอรับ เมื่อวานเจ้าคนขี้เกียจไปหาฟืนกับพวกกระผม แล้วมันแอบไปนอนหลับ พอจวนเวลาจึงรีบขึ้นไปหักกิ่งไม้สด หอบเอามาโยนไว้บนฟืนที่พวกผมหามา คนต้มข้าวก่อไฟยังไงก็ไม่ติดสักที จนกระทั่งเช้าถึงเห็นว่าเป็นไม้สดนะขอรับ เออ สิ่งที่ควรทำก็ไม่ทำ ไปทำไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำ แบบนี้แหละจึงเดือดร้อนกันหมด
ค่ะวิดีโอก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆได้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าชายหนุ่มผู้เกียจคร้านนั้นทำตัวอย่างไร ซึ่งจากชาดกเรื่องนี้นะคะ ก็จะสอนให้รู้ว่าความเกียจคร้านไม่รู้จักจัดลำดับความสำคัญของงาน ทำให้เสียโอกาส เสียงานที่ควรจะได้รับ ชีวิตก็จะไม่เจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของชาดกชายหนุ่มผู้เกียจคร้านแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำข้อคิด ไปใช้ปฏิบัติ ปรับให้เข้ากับการใช้ การดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยว Kru Fern ก็จะให้เด็กๆทำในส่วนของใบงานนี้นะคะ ซึ่งในใบงานนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของชาดกเรื่องวรุณชาดกนะคะ ชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน ค่ะ ซึ่งใบงานนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแบบอย่างการทำความดีนะคะ ชาดกที่ Kru Fern ได้อธิบายคร่าวๆแล้วก็ให้น้องนะคะ ดูเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่สร้างจากการ์ตูนแอนิเมชันต่างๆนะคะให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งคำชี้แจงนะคะก็จะให้นักเรียนวาดภาพเรื่องวรุณชาดก หรือชายหนุ่มผู้เกียจคร้านนะคะ ที่เด็กๆได้ดูไปเมื่อตะกี้ หรือน้องอาจจะ ดูภาพประกอบจากหนังสือเรียนพระพุทธศาสนาในหน้าที่ 16 ก็ได้นะคะ ประกอบกับการวาดภาพ นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพวรุณชาดกนะคะ พร้อมทั้งบอกข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะ เด็กๆวาดภาพลงไปในกรอบด้านบนนะคะ ระบายสีตกแต่งชิ้นงานของตัวเองให้สวยงามนะคะ แล้วด้านล่างเด็กๆก็เขียนข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องวรุณชาดกนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งชิ้นงานของตัวเองให้สวยงาม แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาให้คุณครูทางกลุ่มไลน์นะคะ เพื่อให้คุณครูตรวจสอบผลงานของนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะว่าถูกต้อง สวยงามหรือไม่นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆลงมือทำงานได้เลยนะคะ เมื่อน้องทำงานเสร็จแล้ว น้องสามารถพักผ่อนได้เลย แล้วมาเจอกันกับ Kru Fern ในวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ